ครับผม พอแต่เราแกะไม้ออกแล้วครับเนี่ย เราก็สิเอาอลูมิเนียมมาใส่ครับ เปลี่ยนจากไม้เป็นรางอลูมิเนียมครับ ยาวเลย สิเอาตัวนี้มาใส่ครับซิกแซกครับ เอิ้นซิกแซก ใส่ไว้ยึดผ้ายางครับ ผ้ายางก็สิเอาซุบกึบเข้าในร่องแล้วก็ซิกแซกซิกแซกเข้าไป ตอนนี้ก็กำลังย้ายซิกแซกครับ โอ้ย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 อย่าสั่นอย่าสั่นดิล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 ลงซะกันปานนั้น โอ้อันตรายเลยพี่น้อง ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังครับ อย่าประมาทครับ ก้าวพลาดมาคือเรียบร้อยเลย สามสี่เมตรสี่เมตรได้อยู่ครับเนี่ยความสูงอันว่าว่าหาพุ่นอันนั้นเพิ่นทำทาซื้อครับบางคันนะประสบการณ์เนี่ยเพิ่นแล่นได้เด้ครับเนี่ยแต่เบิ่งเพิ่นแล่นได้จังน้อยเนี่ย <laughs> เออลุกแล้วลุกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเอาอีหลีวะพุ่นล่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 ะโอ้บ่ค่อยมักย่องปานใดนะ <laughs> โอ้ยไปแล้ว <laughs> เอาส่ำนี้แหละครับ